สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ภาพของฐานทัพลอยน้ำขนาดมหึมา ที่มันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ในโลก แล้วก็พร้อมจะเปิดฉากโจมตีประเทศไหนก็ได้
โดยที่ไม่ต้องใช้แผ่นดินของตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้แม้แต่นิ้วเดียว ซึ่งนี่ไม่ใช่พล็อตหนังไซไฟนะคะ แต่มันคือภาพจริงที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนกำลังทหารครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ที่ส่งกองเรือรบแล้วก็ยุทโธปกรณ์แบบครบชุด ไปประชิดชายฝั่งอิหร่านเลยค่ะ
ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย คือนักวิเคราะห์หลายฝ่ายเขามองตรงกันเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพ
ไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดาธรรมดา
ครับไม่ใช่เลย แต่มันคือการ วางโครงสร้างของสงครามเต็มรูปแบบเอาไว้ล่วงหน้า
โห วางโครงสร้างสงครามเลยเหรอคะ แล้วโครงสร้างที่ว่านี่มันคืออะไรบ้างคะ
นั่นแหละครับคือคำถามที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ว่าแต่ละชิ้นส่วนของโครงสร้างนี้มันทำงานประสานกันยังไง แล้วมันกำลังส่งสัญญาณอะไรสู่เวทีโลกกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุด มองเห็นชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
นั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ ในข้อมูลที่เราได้มา เขาไม่ได้เรียกมันว่าเรือธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ
ครับ เขาใช้คำว่าอะไรนะครับ
เขาใช้คำว่า ศูนย์บัญชาการสงครามเคลื่อนที่กลางทะเลเลยค่ะ
ใช่เลยครับคำว่าศูนย์บัญชาการนี่คือหัวใจสำคัญเลย เพราะบนเรือลำเดียวเนี่ย มันมีทุกอย่างครบวงจรมาก
มีอะไรบ้างคะ
ทั้งระบบบัญชาการและควบคุมการรบ ระบบเรดาร์ที่มองได้ไกลเป็นร้อยๆกิโลเมตร ระบบข่าวกรองที่ต่อตรงกับดาวเทียม คือมันเป็นสมองของปฏิบัติการทั้งหมดที่ลอยน้ำได้เลย
เหมือนยกฐานทัพอากาศทั้งฐาน ไปตั้งไว้หน้าบ้านของคู่ขัดแย้งเลย
ถูกต้องครับ โดยที่ไม่ต้องไปง้อขอใช้พื้นที่จากประเทศเพื่อนบ้านเลยแม้แต่ประเทศเดียว
ซึ่งการที่ไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพบนบกนั่นแหละค่ะคือตัวเปลี่ยนเกมเลยใช่ไหมคะ มันให้อิสระในการตัดสินใจกับวอชิงตันแบบเต็มร้อยเลย
แม่นยำมากครับ ในทางยุทธศาสตร์นี่คือการส่งสัญญาณที่รุนแรงที่สุดไปที่เตหะราน ว่าสหรัฐพร้อมรบ และพร้อมเปิดฉากได้ทันที
อืม
มันไม่ใช่แค่คำขู่ทางการทูตอีกต่อไป แต่เป็นการเอาโครงสร้างสงครามของจริงมาวางให้เห็นจะๆเลย
เป็นการกดดันที่เปลี่ยนบรรยากาศของทั้งภูมิภาคให้ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลยนะคะแต่ว่าภัยคุกคามมันไม่ได้มีแค่สิ่งที่มองเห็นบนผิวน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เลยครับ
เพราะในข้อมูลชุดเดียวกันชี้ว่ามีภัยคุกคามที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรนั่นก็คือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์
ครับ ที่ถูกเรียกว่าเป็นอาวุธล่องหน
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วค่ะ
ประเด็นเรื่องการล่องหนนี่น่ากลัวมากนะครับ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยสามารถปฏิบัติการอยู่ใต้ทะเลลึกได้นานเป็นเดือนๆครับ
เป็นเดือนเลยเหรอคะ
โดยที่ไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเลยทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของมัน
อือหือ แต่ความน่ากลัวที่แท้จริง มันอยู่ลึกไปกว่านั้นอีกครับ
ครับ
มันคืออะไรล่ะคะ
มันคือบทบาทของเรือดำน้ำในฐานะแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ครับ
ขีปนาวุธเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เรือดำน้ำชั้นโอไฮโอของสหรัฐ ไม่ได้มีแค่ตอร์ปิโดสำหรับโจมตีเรือด้วยกัน แต่บรรทุกขีปนาวุธข้ามทวีปที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้
หมายความว่า
หมายความว่ามันสามารถยิงโจมตีใจกลางกรุงเตหะรานได้โดยตรงจากใต้ทะเล โดยที่อิหร่านอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าการโจมตีมาจากทิศไหน
โห นี่คือการสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาระดับสูงสุดเลยนะคะ
ครับ มันบีบให้ฝ่ายเสนาธิการของอิหร่านต้องคิดเผื่อในทุกสถานการณ์ เพราะไม่รู้เลยว่ามีปลายหอกที่อันตรายที่สุดจ่อคอหอยอยู่ตรงไหนบ้าง
เหมือนมีมือสังหารเงียบๆที่เรามองไม่เห็น คอยเฝ้าจับตาเราอยู่ตลอดเวลา แค่คิดก็กดดันแล้วค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ ภัยคุกคามใต้น้ำนี่น่ากลัวจริง ๆ แต่มันก็เป็นแค่ครึ่งหนึ่งของสมการ เพราะแหล่งข้อมูลที่เรามีชี้ว่าสมรภูมิที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ใต้น้ำ
ครับ
แต่อยู่บนฟ้า ใช่ค่ะ ที่ซึ่งข้อมูลมีความสำคัญกว่าหัวรบเสียอีก
ประเด็นนี้คือการเปลี่ยนผ่านสู่สงครามยุคใหม่เลยครับ สงครามในศตวรรษที่ 21 เนี่ย อาจจะรู้ผลแพ้ชนะกันตั้งแต่ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงออกไปอีก
ซึ่งก็นำเรามาสู่ฝูงบินรบที่ถูกส่งเข้าไปประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ตัวแรกที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดคือ F-35
อ่า ใช่เลยครับ
ที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่มันคือระบบสงครามข้อมูลลอยฟ้าเลยทีเดียว มันทำอะไรได้บ้างคะ
F-35 คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิดนี้เลยครับ ความสามารถในการล่องหนหรือ stealth ของมันเนี่ย
ค่ะ
ทำให้มันบินเข้าไปในเขตป้องกันของศัตรูได้โดยที่เรดาร์ตรวจไม่จับ แต่หน้าที่หลักของมันอาจจะไม่ใช่การทิ้งระเบิดด้วยซ้ำแต่คือการเป็นดวงตาและสมองให้กับกองทัพครับ
อ้าว แล้วมันทำอะไรคะ
มันจะบินเข้าไปเก็บข้อมูลตำแหน่งเรดาร์ข้อมูลระบบป้องกันภัยทางอากาศ
อ๋อ
แล้วส่งข้อมูลทั้งหมดกลับมาให้กองเรือแบบเรียลไทม์พูดง่ายๆเลยคือมันเข้าไปทำแผนที่สนามรบดิจิทัลให้เรียบร้อยก่อน โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ตัวเลย
โอ้โห เหมือนส่งสายลับเข้าไปล้วงข้อมูลก่อนเลยนะคะ แล้วพอได้ข้อมูลมาแล้ว ใครคือคนที่จะลงมือปฏิบัติการจริงล่ะคะ
นั่นคือหน้าที่ของหมัดหนักอย่าง FA-18 Super Hornet ครับ
หมัดหนัก
ครับ ถ้า F-35 คือหน่วยสอดแนม FA-18 ก็คือกองกำลังหลักที่ใช้ในการโจมตีจริง ไม่ว่าจะเป็นการครองน่านฟ้า โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือสนับสนุนนาวิกโยธิน
เป็นเครื่องบินรบสารพัดประโยชน์เลย
ใช่ครับ เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพเรือสหรัฐมานาน และสิ่งที่ทำให้ระบบนี้น่ากลัวขึ้นไปอีกก็คือ อาวุธทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำงานแยกส่วนกันครับ
หมายความว่ามันเชื่อมต่อกันหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในทางทหารเรียกสิ่งนี้ว่า Network Centric Warfare หรือสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง
อืม
ทั้งเครื่องบิน F-35 FA-18 เรือรบ ดาวเทียม แม้กระทั่งทหารราบที่ภาคพื้นดิน ทั้งหมดเชื่อมโยงข้อมูลกันเป็นเครือข่ายเดียวทำให้เห็นภาพสนามรบเดียวกันทั้งหมด
ทำให้การโจมตีแม่นยำขึ้นมาก
ถูกต้องครับ และประสานงานกันอย่างไร้รอยต่อ เป้าหมายของสงครามยุคใหม่ จึงไม่ใช่แค่การทำลายรถถังหรือเครื่องบินทีละลำ แต่คือการทำลายระบบของฝ่ายตรงข้าม
ทำลายระบบ
ครับ ถ้าสามารถเจาะระบบสื่อสาร หรือทำให้ระบบเรดาร์ของเขาตาบอดได้ ก็อาจจะชนะสงครามได้โดยไม่ต้องสูญเสียครั้งใหญ่เลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการสู้กันด้วยระบบ network จริง ๆ แต่ในบรรดาอาวุธทางอากาศทั้งหมด มีอยู่2ชนิดที่การปรากฏตัวของมันสร้างความกังวลให้นักวิเคราะห์มากที่สุด
ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า แขนยาวแห่งสงคราม หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์
อ่า เครื่องบินทิ้งระเบิด
ค่ะ พอเราพูดถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด เรามักจะนึกถึงเครื่องบินอุ้ยอ้าย บินช้าๆ แต่ในข้อมูลบอกว่าหนึ่งในนั้นถูกเรียกว่าแขนเร็ว มันคือ B1B Lancer ใช่ไหมคะ ทำไมความเร็วถึงเป็นปัจจัยสำคัญล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ B1B ถูกออกแบบมาในยุคสงครามเย็น เพื่อภารกิจที่เฉพาะเจาะจงมาก
ยังไงคะ
คือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงในระดับความสูงต่ำ เพื่อหลบเรดาร์แล้วเจาะลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู เพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญ
เช่น
เช่น ศูนย์บัญชาการหรือฐานปล่อยขีปนาวุธ มันคือมีดผ่าตัดที่ต้องเข้าเร็ว ออกเร็ว และทำลายเป้าหมายให้สิ้นซากก่อนที่ศัตรูจะทันตั้งตัว
การส่ง B1B เข้ามาก็เหมือนส่งสัญญาณว่าสหรัฐมีศักยภาพที่จะตัดหัวงูหรือทำลายศูนย์กลางสั่งการของอิหร่านได้ทุกเมื่อ
ถูกต้องเลยครับ
แล้วถ้า B1B คือมีดผ่าตัดที่รวดเร็ว อีกตัวหนึ่งที่มาด้วยกันอย่าง B52 Stratofortress นี่คงเปรียบเหมือนค้อนปอนเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ ถ้า B1B คือความเร็ว B52 ก็คือน้ำหนักและความทนทาน
แขนหนัก
ใช่ครับ คือแขนหนักที่สามารถบรรทุกอาวุธได้ในปริมาณมหาศาล บินได้ไกลข้ามทวีป และอยู่บนฟ้าได้นานมากๆ B52 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการโจมตีแบบฉาบฉวย แต่ถูกสร้างมาเพื่อสงครามขนาดใหญ่
เป้าหมายคืออะไรคะ
เป้าหมายของมันคือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า เขื่อน หรือระบบอุตสาหกรรม
การส่งแขนหนักอย่าง B52 เข้ามาแบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำคำถามแรกของเราเลยนะคะว่า นี่มันเกินกว่าการแสดงพลังไปแล้วจริง ๆ
ครับ
ค่ะ
มันคือการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามที่อาจจะลุกลามไปทั่วถึงภูมิภาค ไม่ใช่แค่การปะทะกันเล็กๆ น้อย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เข้ามาในพื้นที่ มันไม่ใช่การเตือนอีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า ถ้ารบคือรบจริงจัง
อืม
และมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนสมดุลของทั้งภูมิภาคได้เลย นี่คืออาวุธที่ถูกสร้างมาเพื่อเปิดฉากสงคราม ไม่ใช่เพื่อข่มขู่เชิงสัญลักษณ์ค่ะ
เอาละค่ะ เราเห็นอาวุธโจมตีมาหมดแล้วทั้งเรือเครื่องบิน ขีปนาวุธ ดูเหมือนการข่มขู่ที่ชัดเจนมาก
ครับผม แต่ในบรรดาข้อมูลทั้งหมดมีส่วนหนึ่งที่นักวิเคราะห์ชี้ว่า มันไม่ใช่แค่การขู่ แต่มันคือลายเซ็นของการเตรียมสงครามจริง ซึ่งน่าแปลกที่มันไม่ใช่อาวุธโจมตีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์ทั้งหมดเลยก็ได้ สิ่งนั้นก็คือกองเรือคุ้มกันที่ติดตั้งระบบ Aegis Defense System ครับ
แล้วระบบ Aegis มันคืออะไรคะ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ถ้าเปรียบกองเรือทั้งหมดเป็นร่างกายนะครับ ระบบ Aegis ก็คือสมองและโล่
สมองและโล่
ครับ มันไม่ใช่แค่เรดาร์ธรรมดา แต่มันคือสมองกลควบคุมการรบทางทะเล ที่เชื่อมโยงระบบตรวจจับทั้งหมดทั้งจากบนเรือ จากดาวเทียม และจากเครื่องบินสอดแนมให้เป็นหนึ่งเดียว
แล้วมันทำอะไรต่อคะ
แล้วใช้ข้อมูลนั้นควบคุมระบบอาวุธป้องกันภัยทั้งหมด เพื่อสร้างกำแพงเหล็กกลางทะเลขึ้นมา
กำแพงเหล็กที่ว่านี่มันทำหน้าที่ป้องกันอะไรคะ
ป้องกันทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธที่อิหร่านอาจจะยิงตอบโต้เข้ามา โดรนพลีชีพ หรือแม้กระทั่งฝูงเรือเร็วที่อาจจะพุ่งเข้ามาโจมตี
โห
ระบบเอจิสสามารถตรวจจับติดตาม และยิงสกัดภัยคุกคามเหล่านั้นได้หลายสิบเป้าหมายพร้อมกันกลางอากาศเลยทีเดียว
ความหมายของการนำระบบป้องกันที่ทรงพลังขนาดนี้มาด้วยมันลึกซึ้งมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าสหรัฐส่งมาแค่เรือรบ นั่นอาจเป็นการโชว์พลัง แต่การนำระบบเอจิสมาด้วย หมายความว่าสหรัฐไม่ได้คิดแค่ว่าจะโจมตีอย่างไร กลับไม่ใช่การโจมตีแล้วจบไป
ค่ะ
นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิดการทำสงครามจริง เพราะมันคือการวางโครงสร้างสงครามที่ครบทั้งรุกและรับ
แสดงว่าพวกเขาประเมินว่าอิหร่านมีศักยภาพที่จะตอบโต้ได้อย่างเจ็บปวด และได้เตรียมมาตรการรับมือเอาไว้แล้ว
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพโครงสร้างทางทหารที่ครบถ้วนแล้ว แต่แน่นอนว่าการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่2ประเทศ
ครับ มันไปไกลกว่านั้นมาก
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูก็ชี้ชัดว่ามันส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งระบบโลกด้วย
แน่นอนครับ ผลกระทบแรกที่ใกล้ตัวคนทั้งโลกมากที่สุด คือเรื่องพลังงาน
ราคาน้ำมัน
ใช่เลยครับ ต้องไม่ลืมว่าตะวันออกกลางโดยเฉพาะช่องแคบฮอร์มุส คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโลกด้วยน้ำมัน
ค่ะ
ถ้าเกิดความขัดแย้งรุนแรงจนเส้นทางนี้ถูกปิดกั้น ราคาน้ำมันทั่วโลกจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาลทันที ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อค่าครองชีพและภาวะเงินเฟ้อของทุกประเทศเลยครับ
แค่ความตึงเครียดก็ทำให้ราคาน้ำมันผันผวนได้แล้ว ถ้าเกิดการปะทะกันจริงๆ คงกระทบกันทั่วหน้าเลยนะคะ
แน่นอนครับ
แล้วในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ล่ะคะ
ในมิตินี้เราจะเห็นภาพการแบ่งขั้วของโลกที่ชัดเจนขึ้นไปอีกครับ ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งคือขั้วอำนาจที่ต้องการถ่วงดุลอย่างรัสเซียและจีน ซึ่งต่างก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่าน
ความขัดแย้งนี้ก็เลยอาจกลายเป็นสนามประลองกำลังของมหาอำนาจโลกไปโดยปริยาย
ใช่ครับ เป็นการเผชิญหน้ากันของโครงสร้างอำนาจโลกที่นับวันจะยิ่งตึงเครียดมากขึ้น
เมื่อทุกอย่างถูกขึงให้ตึงขนาดนี้ ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์กิกพร้อมรบเต็มอัตราศึก แล้วอะไรคือความเสี่ยงที่แท้จริงที่สุดในสถานการณ์แบบนี้คะ
จากการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลหลายชิ้นนะครับ ความเสี่ยงสูงสุดอาจจะไม่ใช่สงครามที่ไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
แต่กลับเป็นสงครามที่เกิดจากการคำนวณพลาดครับ
การคำนวณพลาด
ครับ ในสภาวะที่ทุกฝ่ายเตรียมพร้อมรบเต็มที่แบบนี้ แค่อุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ การสื่อสารที่ผิดพลาด หรือการตอบโต้ที่เกินกว่าเหตุของทหารระดับปฏิบัติการ อาจลุกลามบานปลายจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่ไม่มีใครต้องการได้
อืม
ตอนนี้โลกกำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า สมดุลแห่งความกลัว หรือ balance of terror
สมดุลแห่งความกลัว
ครับ คือทุกฝ่ายต่างก็มีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือ และพร้อมที่จะใช้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน เพราะกลัวผลลัพธ์ที่จะตามมา ซึ่งมันเป็นสภาวะที่เปราะบางอย่างยิ่งยวดเลยครับ
ฟังดูเหมือนทุกคนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่บางมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
เมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันมา จะเห็นได้ว่าในโลกที่เปราะบางและตึงเครียดแบบนี้ อาวุธที่อันตรายที่สุดอาจจะไม่ใช่ขีปนาวุธหรือกองทัพ
ครับ
แต่กลับกลายเป็นการตัดสินใจของมนุษย์เพียงไม่กี่คน ในช่วงเวลาที่ระบบกำลังตึงเครียดถึงขีดสุด
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันดูนะครับ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์บอกเราเสมอว่า สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เกิดจากเหตุการณ์ลอบสังหารเพียงครั้งเดียวที่ลุกลามบานปลายคำถามก็คือ ในยุคที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลกแบบ real time
ค่ะ
เราในฐานะส่วนหนึ่งของสังคมโลก จะสามารถสร้างกลไกอะไรขึ้นมา เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจนำไปสู่หายนะที่ไม่มีใครอยากให้เกิดได้บ้างครับ
เป็นคำถามที่สำคัญและน่าคิดมากจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกในครั้งนี้ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่ทั้งลึกและเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการพูดคุยที่น่าสนใจในครั้งต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ